ในดินปนหินที่แข็ง ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 3-4 รอบใน 1 เดือน ก็สามารถนำมาปลูกพืชจนเก็บผลผลิตได้นะคะ ต้นชะอมนี้ปลูกในดินปนหิน จนสามารถเก็บยอดไปได้หลายรอบแล้วค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาเด็ดผักบุ้งไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ผักบุ้งนี้ปลูกในดินปกตินะคะ ดินตรงนี้ไม่ได้ถมหินหรือไม่ได้ถมดินเพิ่ม เป็นดินเดิมที่มีมาแต่ก่อน หากดินเดิมก็จะเป็นดินร่วนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าจะเป็นดินสีดำค่ะ ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งก็เจริญเติบโตได้ดี ผักบุ้งชอบที่ที่มีแสงแดดจัดนะคะ เราปลูกแปลงเล็กๆแค่นี้ นี่ก็เก็บได้ทุกๆวันเลยค่ะ ไม่ต้องปลูกเยอะนะคะ หากปลูกทานเอง ถ้าปลูกเยอะก็จะเหลือ เพราะแต่ละบ้านก็ปลูกกันคนละเล็กละน้อย แถวหมู่บ้านย่าย่าหลายครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวเล็กๆ ไว้ทานเองค่ะ ดินดี แดดดี ผักบุ้งก็เจริญเติบโต เก็บไป3รอบแล้วค่ะ โดยการเด็ดยอดแบบที่เด็ดให้ดูเมื่อกี้ เด็ดยอดและผักบุ้งเขาจะแตกยอดใหม่ขึ้นมา ยอดใหม่อาจจะสั้นกว่ายอดแรกๆนะคะ แต่ก็แตกมาให้เราได้ทานได้ตลอดเวลา เราสามารถเก็บยอดผักบุ้งนี้ได้จนนานจนเราเบื่อจนเรารื้อแปลงเองค่ะ ผักบุ้งปลูกในดินร่วนปกติ ซึ่งเป็นธรรมชาติของดินตรงนี้ค่ะ เราบำรุงโดยการใส่ปุ๋ยคอก และรดน้ำเช้าเย็น เราก็จะได้ต้นผักบุ้งอวบๆอย่างนี้ มีแสงแดดตลอดเวลาผักบุ้งชอบแดด แต่ในขณะที่ชอบแดด ที่โคนต้นต้องมีความชื้นนะคะ คือต้องรดน้ำด้วย ถ้าเราไม่รดน้ำต้นผักบุ้งจะแข็ง ทานไม่อร่อย หากเรารดน้ำเด็ดไปอย่างนี้ ทานได้หมดเลยค่ะ ก้านที่เด็ดไปทานได้หมด เพราะจะเป็นผักบุ้งที่กรอบ ส่วนยอดชะอมนี้ปลูกในดินปนหินที่ต้องแก้ไขสภาพดินนะคะ แก้ไขสภาพดินโดยการราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้จุลินทรีย์ไปย่อยดินให้เล็กลงกว่าเดิม และไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีในดินให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็ปลูกผักได้ค่ะ แต่ดินร่วนตรงนี้เป็นดินดีอยู่แล้ว ก็นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาราดรดไว้ตอนเย็น พอรุ่งเช้าเรามาฟันดิน หรือมาขุดดินก็จะขุดได้ง่ายขึ้นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบำรุงได้ทั้งดินเลวและดินดี ดินดีก็ทำให้มีอินทรีย์วัตถุมากขึ้น เพราะจุลินทรีย์จะไปย่อยสลายดิน และสิ่งที่ทับถมอยู่ในดินนานๆนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดแบบนี้ ขวดสีแดงอย่างนี้นำไปใช้เถอะค่ะ ไม่ผิดหวัง ใช้ตั้งแต่ขั้นเตรียมดิน ราดรดลงดิน ใส่ปุ๋ยคอก และสับดินหรือคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นเองนะคะ ทิ้งไว้ 3-4 วันจึงนำมาปลูกพืช ต้นพืชจะเติบโตอย่างแข็งแรง เมื่อต้นพืชโตแล้วก็ผสมน้ำนำไปราดรดได้ตลอดช่วงอายุของต้นพืชเลยนะคะ ต้นพืชของทุกๆคนก็จะแข็งแรง ไม่มีศัตรูพืช โรคพืชมารบกวน ลองทำดูนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย